สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับ เครื่องตัดหญ้านะครับแกะตัวนี้ออกแล้วนะครับ ก็ เพลานะครับเพลาตัวนี้ไม่หมุนนะครับถ้วย ถ้วยคลัตช์ตัวนี้นะครับไม่หมุนนะครับที่แรกนึกว่าจะเป็นที่ ที่ที่คลัตช์ก้อนคลัตช์เนี่ยไม่ใช่นะครับ ตรงตรงหัวเกียร์ก็ไม่ใช่นะครับเป็นที่ตรงนี้นะครับหมุนหมุนยากนะครับหมุนไม่ไปนะครับ ปกติมันต้องหมุนเลื่อนๆนะครับแกะออกมาแล้วนะครับแล้วก็ทุบ ปืนออกนะครับ โอเคนะครับ อ่าได้มาเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันขัดหมดเลยนะครับ แน่นเลยนะครับเนี่ย หมุนไม่ไปนะครับ ทีนี้เราจะถอดยังไงนะครับ อ่าดูในรูนี้นะครับเนี่ยหมุนเรื่อยๆหาเรื่อยๆนะครับมันจะมี อ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับ อ่ามันจะมีเอ่อ กิ๊บอยู่ข้างในนะครับกิ๊บอยู่ข้างใน เราต้องมีอ่าคีมนะครับคีมหุบนะครับ เพื่อถอดนะครับ เราจะแย่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ถอดนะครับ แล้วก็หุบนะครับ แล้วก็ หาเหล็กมาทอยออกนะครับถ้าเราหุบ ถ้าเราหุบได้แล้วเราก็หาเหล็กมาทอยออกนะครับ ค่อนข้าง ที่จะถอดยากมากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างในนะครับจะใช้เหล็กเหล็กเพลานะครับในการทอยนะครับ พอพอถอดออกแล้วนะครับเนี่ยมันจะออกมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ มันจะออกมาอย่างนี้แล้วนะครับใช้เหล็กเพลาทอยออกนะครับ ออกมาแล้วนะครับเนี่ยเป็นที่ลูกปืนนะครับ ลูกปืนตัวนี้นะครับมัน สึกหรอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะออกมานะครับว่ามัน สามารถอัดจระบี เข้าไปใหม่ได้ไหมนะครับถ้าถ้าสามารถอัดจระบีเข้าไปใหม่ได้ ก็ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ พอเรา ตีออกมาแล้วนะครับเนี่ยลูกปืนตัวนี้นะครับมันมันติดแล้วนะครับเห็นไหมครับ เราก็จะทำการล้างลูกปืนนะครับ แล้วก็ นี่แหละงัดซีลออกมาเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหม นี่ครับ ในกรณีที่เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับเราสามารถล้างได้นะเนี่ย จระบีมันหมดแล้วนะเห็นไหมครับ จระบีมันแห้งหมดแล้วนะครับ เป็นคราบตะกังเลยนะครับ เราก็จะทำการเอาเบนซินล้างนะครับ โอเคครับ พอล้าง พอล้างแล้วนะครับเนี่ยครับมันจะลื่นเลยเห็นไหมครับอ่าเริ่มลื่นแล้วนะครับ เราล้างเอา จระบีเก่าออกนะครับ แล้วก็อัดจระบี ใหม่เข้าไปนะครับก็จะใช้ได้ ดังเดิมนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนลูกปืนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนจะดีมากนะครับเนี่ยลูกปืนมันก็ยังพอได้อยู่นะครับ โอเคอยู่นะครับ เพราะว่า เจ้าของเขาอาจจะ เผื่อเจ้าของเขา ไม่มีงบอะไรเงี้ยครับ ก็ซ่อมไปซ่อมไปก่อนนะครับ แต่ลูกปืนมันก็ตัวไม่กี่บาทหรอกนะครับ ผมว่า เนี่ยเห็นไหมครับ พอล้างแล้วลื่นเลยนะครับ ลื่นปื๊ดเลยนะครับ อ่า โอเคครับ อ่า นะครับ ลูกปืนอ่ะมันไม่ค่อยจะเสียง่ายๆหรอกนะครับ แต่ที่มันเสียไปบ่อยอ่ะเพราะว่า อ่าจระบีมันหมดนะครับ เขาใส่จระบีมา ตามอายุการใช้งานครับ พอจระบีแห้งนะครับ มันก็แตกไปเรื่อยนะครับ แตกไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ครับก็ อ่าเอาไปตากแดดไว้นะครับ แห้งแล้วนะครับ อ่าหาจระบีกว่าจะเจอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับจระบี ใสนะครับจระบีลูกปืนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เราก็สามารถนะครับ ซ่อมลูกปืนให้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ใช้ได้อีกพักยาวๆเลยนะครับ ใช้ได้อีกพักหนึ่งเลยนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ปิด ปิดซีลกันฝุ่นไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ซีลกันฝุ่นนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ อ่านะครับ เราก็จะได้ ลูกปืนใหม่แล้วนะครับ ลูกปืนเก่านะครับ เอามาซ่อมใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ทาจระบีสักหน่อยเนาะ ให้ลื่นๆหน่อยนะครับ จะได้ตีเข้าง่ายๆนะครับ ก็ใส่กิ๊บเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ กิ๊บล็อกนะครับ ตีแน่นไป ค่อนข้างที่จะใส่ยากนะครับ อ่านะครับก็จะเลื่อนแล้วนะครับ ดูด้วยนะครับว่าเข้าเข้าร่องหรือยังนะครับ แล้วก็ตีกลับไปเหมือนเดิมนะครับ
รวมกันยังไงไปรวมกันเมนเดีย แล้วก็เมนกันยังไง
น็อตหัวเกียร์ครับ ขาดคาอีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะบ่งได้ไหมนะครับเนี่ย แต่มันมันมีตูดโผล่มาอยู่นะเนี่ย ผมจะลองบ่งดูนะครับ บ่งยากมากครับ กว่าจะออกได้นี่ เหนื่อยเลยครับบ่งอย่างยากครับ มัน มันน่าจะติดเอ่อ ไอตัวที่หักไปครับ เนี่ย หมุนออกยากยากมากนะครับ แน่นมากนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยหา น็อตใส่เนาะ ครับ อ่ะ ก็เรียบร้อยนะครับ อ่ะหมุนได้แล้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มาประมาณนี้ครับ ก็ ค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยเนาะช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ว่างเลยนะครับ อ่ะถูกใจก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเนาะ ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาเพื่อนท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ